16จ้า เอาหมอแม่เอาร่างใหญ่มาละ ที่ไอ้เข้าหลังบ้านกำลังอยู่หน้าไลฟ์นี่แน่ ภาพไม่ชัด <laughs> ภาพไม่ชัดเอาออกไปแล้ว ภาพที่กำลังมีปัญหาไอ้ประสาทเนี่ยเนาะ อันนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอพี่หญิงกลาง ก็เป็นเทพีสันติภาพเพราะว่า แต่ไอ้ก็ดูเนาะนึกถึงวันแรกที่เราเจอกันนึกถึงในช่วงที่ความ สัมพันธ์ดีๆที่เราพูดคุยกันนะเนาะ ผิดใจกันนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า ทนายเขาก็โดนอะไรมาเยอะไอ้ก็โดนอะไรเยอะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยบอก ไม่เห็นข้าก็ไม่ไปบ้านเอง <laughs> เองก็ไม่ต้องมาบ้านข้าว่ะ แต่ไหนก็จริงมา <laughs> ทนายไม่รู้ตัวหรอก <laughs> แต่ว่า คงจะไป คงจมอะเนาะ2-3 วันไอ้ไม่ได้ไปบ้านทนายเลย ไอ้ก็อยู่บ้านนี่แหละ <laughs> อยู่บ้านวะ ก็อยู่บ้านไอ้แหละว่ะ ทนายก็ทำงานตอนคุยกันเนี่ยยังเสียงเย็บจักรไม่ได้หยุดเลยนะแต่ก็มีเสียงสะอึกหนู ไม่รู้ว่าพี่ไอ้ น้อยหนูจริงๆโกรธหนูจริงๆหนูขอโทษ ขอบคุณพี่ไอ้ที่แบบ ช่วยสอนช่วยแนะนำจนอะไรมานะหนูไม่รู้แต่ว่า ภาระเนาะ ภาระหลายๆอย่างในครอบครัวไอ้ก็เคยเข้าใจนะไอ้ก็เคยบอกกับท่านรองอุ้ย ทนายน่าสงสารหนูได้กินข้าวกินปลามันก็เปล่าว่าตาโหลหมดแล้ว แต่บางทีเราไปพูดอย่างนั้นมันการไม่ดีไอ้ก็จะแย่บอกว่า เฝ้าสาวอะเนาะ ตาโบเบ๋หมดแล้ว <laughs> ว้าวมงยังอยู่กับที่ เหมือนหนูขังจับแขกไปขังไง ขังลืมทะเลไปเลย สตอรี่เรือ17บ้านนี้จอดไว้ตั้งแต่เรือ8เด้อจ้าขอบคุณมากครับหมอแม่ มนตรีก็อวด อวดอะไรอ่ะ อวดสบายอยู่นั่นแหละ จะหมดไลฟ์อยู่แล้ว <laughs> สตอรี่ข้างทางหัวหน้าแม่บ้านสวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันอังคารเนาะ หัวหน้าแม่บ้านเขาทำไมไปรีบแจ้งว่าวันที่9เนาะ วันที่9จะขึ้นไลฟ์11 โมงวะ ตั้งไลฟ์ข้าม ข้ามวันข้ามคืนเลยบอก หัวหน้าแม่บ้านบอกอ้ายพี่อ้ายหนูก็เตือนพี่อ้ายแล้วมีอะไรคุยกันหลังบ้านไม่ต้องมาคุย หน้าไลฟ์พี่อ้าย พี่อ้ายสวัสดีค่ะ ป้าถาสวัสดีค่ะ น้องถาปณีสวัสดีจ้า น้องเพนสวัสดีค่ะจากแอดถาปณี พี่ถาสวัสดีครับสตอรี่ข้างทางยกมือเนาะ จักแล้ว เราต่างโดนต่างอะไรกันมาอย่างโชคโชนบางเรื่องก็พูดไม่ได้เพราะ ตัดสินใจไปมันก่อนที่มันจะบาดหมางกลายเป็นเรื่องใหญ่โตท่านรองเขาก็เป็นเทพีสันติภาพเนาะ เขาก็ <laughs> ท่านรองเขาแว้นเยอะเขาก็เลย คุยกันหลังบ้านพี่อ้ายก็เอามาคุยหน้า ไลฟ์อยู่ดีอ่ะน้องก้าว <laughs> อะไรพี่ปู ทำรู้ดีเนาะ หนูขังแขกรอบนี้ยาวค่ะแม่ปูจ๋า ทีแรกว่าจะ ตั้งวันนี้ค่ะพี่อ้ายแต่ว่า ไม่มีเวลาเลยยุ่งมากค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้อ๋อ สวัสดีจ้าแอด น้องถาปณีสวัสดีน้องถาปณี บอกไม่จำนะพี่อายมันต้องมาขำหรอกคุณพี่ยายน้องสวัสดีค่ะ น้องสาวยายบุญคนสวยจ๋าสวัสดีจ้า น้องแขก สวัสดีค่ะ